ลองของใหม่นะคะ D C p01 ระหว่าง Dragon Empire และ Stoicheia
เห็นแล้วแวบๆ เหมือนเห็นเลยแวบๆ เปลี่ยนสองแล้วกัน
ไม่แย่
ผมไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ฮะ เปลี่ยนไงให้ใบเดิมวะ เหมือนเห็นแวว เหมือนเห็นแววมันมาอีกแล้ว
เฮ้ยอย่างน้อยก็ตอนเปิดเจอนี่นะ
เขีย
แต่ถ้าเปลี่ยนมือจะแบบนั้นนะ
ก็เสียวเหมือนกันนะ เปลี่ยนมือไงให้แม่งมือเดิมวะเนี่ย โอเคเริ่มเลย
โอเค อ่าดอ
อืมเธอนี้ก็น่าจะต้องทิ้งนี้ไปก่อน
อืม ทิ้ง ไหล
อ่ะจั่ว เอ่อทิ้งหมี ไลท์จั่ว
อืม
ฮะ ไปสองสาม
อุ้ย แรงจังปล่อยปล่อย
ผมเป็นคนเล่นแรงครับ ไม่มีไม่มีผมเป็นคนเล่นแรงครับ
ดอ
โอ้ยดอว่ะ พอดีผมเป็นคนเล่นแรง
เจ็บ เจ็บมาก อ่า
จั่ว
จั่วทิ้งเป็น วิโน ไลท์ค้นหา
กิวทิกสตาร์ พอดีผมเป็นคนเล่นแรงครับ
เจอละ
เล่นแรง
ไม่อยากจะพูดเมื่อกี้ โอเวอร์แบบว่า
ตึมตึม
แต่ก็
ป่าตี
โอเค แล้วก็คอซิกสตาร์ลงมา
โอเวอร์เดรสโต
โอเวอร์เดสเลย
อากุส
อืม
โคตรเก่ง
บาร์หนึ่ง
จั่วสองจั่วบวกห้าพัน
จั่วสอง บวกห้าพัน
ต้องโอเวอร์เดย์ก่อนปะ
ใช่ต้องโอเวอร์เดสก่อน
ใช่โอเวอร์เดย์ก่อน นวมมันคอเปล่าๆได้
ไม่ได้นะโกงเกิน
ไม่เผื่อคอเปล่าๆบวกห้าพันเนี่ย
อ๋ออันนี้ก็ดีอยู่
ปะแค่นี้แหละ
แวนตีเลย
บอร์ดมีแค่นั้นแล้วก็เล่นแค่นั้น เข้าเลย โอ้ยฟอนว่ะอ๋อเฮียเพอร์โซนา
ฟอนต์แถวหน้ามือ โอ้ยเกือบตี
โอ้ยเฮียขอแรง
สองสองห้า
ขอเยอะว่ะ
จบเทิร์น
แดมไหลจนได้ว่ะ อืมทิ้งอะยังไม่ได้ใช้ ใช่ยังไม่ได้ใช้ อ่าเอาอีกแยะ ไม่เคยเข็ดจริงบาส
ความปรารถนาของฉัน
เฮ้ย
หมี
หมีก่อนเฮ้ยเหี้ยเดี๋ยวผมโดนยิงเนี่ย เสียวโดนยิงว่ะ
ยิงนะผมยิงนะ
แค่นี้ก่อนแล้วกัน
ผมยิงจริงนะ
เฮ้ยผมหวง
โอเค
ผมหวงว่ะ แบทเทิล อันนี้เบากว่าสิบห้า
สิบห้าหรอ
เออนี่บวกห้าพันดีดีกว่า
ห้าอ่ะปล่อยก่อน
โอ้ สิบห้า ขอแบ่งย่อยหน่อย
หมื่นห้า
อ่ะยี่ห้า
ปล่อย
ไม่มี เดี๋ยว
โอ้โห
โอ้ย
ตัวใหญ่ไป
ผ่านเทิร์น
โอเค stand door โอ้โห
โอ้โหคิดหนักทิ้งอะไรดี
คิดหนัก
ทิ้งอะไรดี
<laughs> คิดหนัก เอา
เธอหน้าไม่ไม่ตกทิกรู้เรื่องอ่ะ
อืม
เธอหน้าไม่ตกทิกรู้เรื่อง
อ่ะทิ้ง ride skill ค้นหา วาลิน่าเอ้ยต้อง soul blast ก่อน soul blast เป็นรีนอก วาเลียนเต้
เฮ้ยเขาจะเอาฮิตเลยเหรอ ป่ะโอ้เด็ดอะไร
เดทเลย
เฮ้ย มันบอกเลยนะ
อุ้ย
ไส้บวกห้าพันตามไส้ บวกตามจำนวน A O D S ดั้งเดิมก็สองไส้
ขอ
โอ้โห เล่นแรงว่ะ แค่นี้พอ
คออยู่ใบหนึ่ง
โอ้โห มึงกะให้ใช้ persona คุ้มเลยเว้ย
ต้องคุ้มดี บูทตี skill
ความบวกหมื่น
บวกหมื่น
สามหนึ่งใครกันวะน่ะเอเลนูนก็แรงตายหาเลยเข้าเลย
เข้าเลยนะ
แรงตายหา
เช็ค โอ้ย
โอ้ยดีอยู่เคียวแวน skill ไหม
skill ของอันนี้มันต้องฮิตนี่
ใช่ฮิตเนี่ย
อ๋อฮิตเออ
อืมบาสหนึ่ง
เอ้ย บานหนึ่ง มันอันนะ
แซกตัวเอง
ดีทายเลือก
หาหน้าแวนขึ้นมือจากกอง
จากกล่องโอเค
เพอร์โซนาไลท์แหละ
Persona เลย
การันตีเพอร์โซนา
ฝากด้วยครับ
โคตรแรงเลยเลนนั้นอ่ะ
บูทตี
สองหนึ่งสี่หนึ่ง เฮียตีสี่หนึ่ง เข้าเลย อ่ะไม่มี
จบเทิร์นครับ
มีบาร์ได้ลุกอีกรอบ
stand หรอไม่มีบาร์
เออแต่ไม่มีนะ
คำถามเดียวทิ้งอะไรดี ไม่ทิ้งยากว่ะทีเนี้ย ride skill soul blast เฮ้ยออเดอร์ขึ้นมือ
เออ
ได้อยู่ อืม โซเหรอ แซกจิ้มห้าพันห้าพัน ปัดเศษได้ ออเดอร์สัมภเวสีหวนคืน <laughs> สัมภเวสี ชุบนี่ไหม บวกห้าพันแล้วก็ skill แซก จิ้มสองนี้บวกห้าพัน ใช้ออเดอร์ไปแล้ว ไอ้นี่เบา อีกทอบแซกห้าพันห้าพัน อันนี้บวกไปหมื่น อันนี้บวกไปห้าพัน ไม่บอร์ดไม่ครบอ่ะ โอเค battle อ่ะนี่ก่อนแล้วกันสิบห้าเบาๆ
อ่าปล่อย เช็คโอเวอร์
อื
ออกเกม
ม อะไร
จัวหนึ่ง
ตีได้เข้า over เข้า
ปล่อย
โอเวอร์เข้าด้วย
ตีเลียตีเลีย
ตีเรียดีกว่า
โอ้ยติน
ยี่แปด
จะเป็น
เป็นบวกสองตัวปะโอเวอร์บวกสองตัวปะ
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
อ่าตัวเดียวตัวเดียว
ได้ได้เช็คถึงได้สองตัว
อ๋อ
อ่ะตีข้างห่วงไหม
ห่วงเท่าไหร่นะสองแปด
สองแปด
รู้สึกจะไม่ห่วงแล้วดีกว่า
ไปเลยครับ
หนึ่งสองไม่มี อ่ะผ่าน turn ตีไม่เข้า
อ๋อ
ไม่ให้ dam ด้วย
สแตนดอ
ช่วยไม่ได้คุณได้เช็ค over แทนหนึ่ง
เพอร์ซนาจัวหนึ่ง
persona
เอ้ยเออไม่มีบ้าน
อ่า
skill ไม่ได้เลย
นี่แหละข้อเสียถ้า dam คว่ำแล้วทะลึงออกก็จะประมาณนี้แหละ
โอ้ยมีบ้านเล่นยันเลย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
โอยตีตัวตีมา
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เดท
ฮะ
เดี๋ยวได้
ได้ปะ
เดทอะอ่าเกรดสามหรือต่ำกว่า
อ๋อเอ้ยติกตา
อ๋อติดตาเหรออ๋อโอเค
ติกตา ใจเย็นมันโกงกันไปแล้ว
งั้นก็ ลืม ว้าว งั้นก็แย่แล้วสิขึ้น
ฮะ
ไป
ไป
เฮ้ย
งั้นก็แย่แล้วสิ
ทิ้งได้ ไม่ถึงโนด้าทิ้งยี่สิบสาม
ฮะ เออทิ้งมือหนึ่ง
เกิดติ๊กสตาร์แอนดรอปใช่ไหม
ใช่ฮะ
อืม
อ่า
แล้วก็เก็บไว้ <laughs> ไม่เล่น
มันให้คอลงมา
ใช่ อ่าแล้วก็เก็บไว้ <laughs> ไม่ต้องเล่น
ไอ้ดี
มา
เฮ้ย
บวก
เฮ้ยเขา persona ride แล้วเขาต้องเล่นแล้ว
เฮ้ย
เอ้บวกห้าพัน
ห้าพัน
อืมใช่ ฮิตลุกแต่ก็ไม่มีบาส
<laughs> อย่าตอกย้ำกันสิ อ่า สองสาม
อ่าแรงอ่ะ โซ่ อืม พี จี ดีกว่าเน้นชัวร์ไม่เสี่ยงดีกว่า พี จี พี
เช็ค เช็ค
โอ้โห โอเคปล่อยได้เลนหนึ่ง
สองหมื่น
ตีไหน
ข้าง
ข้างเหรอเช็คก่อน ไม่น่าทิ้งสัมภเวสีเลย เหมือนฮะ
อ๋อไม่ให้
ตีไหน
นกยุง
เอาไปเถอะ
มาอยู่นี่แคสทิ้ง
ผ่านแล้วเนาะ
เทิร์น
จั่วเพอร์โซนาจั่ว
โอโน
โอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยบอร์ดน่ารักว่ะ ตรงนี้น่าเก็บไว้ดีกว่าไม่น่าทิ้งเลย
ไม่เป็นไร
ได้อยู่ อ่ะเอาให้สุด <laughs> อ่ะยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
กลัวอะไรแค่สามแดเมจ
ปล่อยปล่อยปล่อยขี้
หนึ่ง
คิคิ
ไม่มี
โอเค โอ้
โอ้ยไม่มีความหลังตีได้หมด
สิบห้า
อ่ะสิบห้า
สิบห้าปล่อยไปก่อน
อ่ะยี่สิบห้า
ปล่อยไม่ได้แล้ว ป้องกันสองแปด
อืม ยี่สิบ
ยี่สิบสองแปด
อ่าสิบห้าบาทบวกอีกหมื่นห้า
ฮะ
บวกอีกหมื่นห้าแชร์
เท่าไหร่นะ
อันนี้สิบห้า
สิบห้า
เบาๆเอง
พี จี ทิ้งทิ้ง
อ่ะสี่สิบ
อุ้ยสี่สิบเลย
<laughs> อ่ะสี่สิบ
เหมียวเจ็บ
เฮ้ยห่วงว่ะ
ไม่ให้ไม่ให้เลย
เจ็บมันเจ็บ
ผ่าน turn เย้ก็มีบาร์แล้วอ่ะ
อ้าวมีบานแล้วเขา turn stand and draw
persona
persona ไลท์จั่วอีกหนึ่ง
เขามี persona ตลอดเลยเว้ย
มานี่ call ทิกสตาร์
Overdress
โอเวอร์เดท
อากุ
สามแถวหน้าเลย
บาร์หนึ่ง
บวกสองหมื่นใช่ไหม
โอ้
หนักหนัก
อืม
เจ็บเจ็บ
เจ็บ โอเคได้อยู่ เธอนี้รอด
เฮ้ยเขาว่าได้
เฮ้ยเขาว่าได้เหรอ
เธอนี้รอด
เราต้องคีคีแล้วแหละ
ติดตาม
ไปสุดไปสุด
เธอนี้รอด
บูทตี สกิลบาร์หนึ่งหกหมื่น
อ่าโอเคตอนนี้ลุกไปได้ละ
อืมเป็นมัน
เป็นวันละโอเคอย่างน้อยปล่อยได้รอดรอบหนึ่งพีจี
เฮ้ย ฮิว
อ่าต่อยอด
ฮิวฮิวได้ว่ะ
คราวนี้ฟื้นฟื้นหนึ่ง
เขารอดว่ะ
โอเค แล้วก็ เช็ค
โอเครู้เรื่อง พี จี ใบหนึ่ง
บูทตี
ปล่อย ฮิวฮิวได้ หวานหวานเจี๊ยบ
ไม่เป็น เป็นไปว่าได้ ดี
อืมปล่อยไหมหรอ โซแต่โซก็หมดละปล่อยแล้วกันฟอนต์
โอ้ยจบเทิร์นแล้ว
เส้นดอ ว้าไม่จบไม่ persona ว่ะ แย่จัง มีอะไรเล่นไหมเนี่ยเขามี พี จี ลูกหนึ่ง อืมโซไม่มีอ่ะ ป่ะหมา <laughs> เอ้ยหมีเอ้ย ว้าโซไม่พอว่ะเอ้ยไม่มี persona ว่ะ งั้นได้จิ้มสามตัว ถ้าอย่างนั้นเหรอ โซก็ไม่มีด้วยสิแย่จัง ก็คงต้องเล่นอย่างนี้แหละอืมโอเค นะ battle ยี่แปด
โอ้ชิค
เบาๆ
เบาๆจริง
สี่ damage คิดอะไรเยอะ
อ่ะปล่อยปล่อย
วัดที่
คิ
หนึ่งไม่มีว่ะ
โอ้ย
รอดีอ่ะ
ฟอนต์ต่อหน้าหมื่น
โอ้ยชิบหายแล้วพ้นว่ะ
อ๋ออันนี้อันนี้ชิบหายจริง อันนี้ชิบหายจริง
บาท ห้าพัน
เจอความโลกแรกก็สู้ยาก
มีอะไรเข้ามั้ง
อ่ะตีความ จิ้มคนนี้บวกหมื่นห้า อ่ะตี
นั่นเท่าไหร่
สิบห้า
สิบห้า
อันนี้ยี่สิบสาม
อืม ได้
อันนี้สอง
โอเค ตีไปก่อนเผื่อเขารักหลอกรักไก่เขาตี นี่เขารอดว่ะ เขามี วี จี อ่ะ สิบห้า สิบห้าสามสิบค่ะ
อุ้ยสามสิบข้างด้วย
เอาหมื่น
โห
ชิรอดว่ะผ่านเทิร์น
เบาๆเดี๋ยวแปด
เขาตกทิกอ่ะโธ่
สแตน
จะรอดอยู่ละ
ต่อไปไม่ต้องตกฟอน
เออตกฟอนต์ด้วยนะ กะจะแซะเลียทิ้ง
เฮ้ยไปทางนู้น
โอ้ย
โอ้โหย
ไปแล้วเพลิน
เออไม่พูด ไม่พูดเดี๋ยวแพ้ ประโยคต้องห้าม
โยมมากี่ใบแล้วนะหนึ่ง
ได้แหละมือเขามีสามสี่ใบเอง
สอง ใช่มีแต่แบงค์ย่อย
อาบูตตี
ออกมาสองใบเอง
มาเลย ห้าแดมแล้วห้าแดมแล้ว
ไม่บาใช้ไม่ได้ มันต้องใช้เคาน์เตอร์บาร์เพื่อสแตน
เท่าไหร่
ห้าแดมแล้ว
เอ้ยน่าจะแล้ว
สิบห้าสิบแปด
บวกพลัง
เอ้ย
เอาไง
เลย
มันมันทิ้งได้อยู่แล้วมันทิ้งได้อยู่แล้วเออ
บาเลยเออ
อืม
อืม สองแปด
สองหมื่น ได้เดียว
โอ้โห
โอ้
ออแวน
นี่ไง
เรียบร้อย
ร้อย โอ้โห
ออแวน
สองได้
ออข้างข้างขวา
ฮิวไหม ดอโอ้โหจบละโอ้จอจอฮิว
โอเค ขอบคุณครับ
มันตกทิก
ค่ะ